สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แบล็คเมย์ on Tour
กับ Vlog อี พี ที่สิบห้า
สิบห้า วันนี้เราจะไปไหนกันดีครับ
ไปเที่ยวที่ปัวค่ะ
งานอะไรอ่ะ
งานบอลลูนค่ะที่แดนพนา
จะเป็นยังไง ไปกันเลย เอ๊ะเย้ หมด energy กินอะไร
กินข้าวอะ
เนี่ยเข้า
สปาเกตสตี
ไฮโซเกิน
ก็มันไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ ไอที่ชอบกินมันก็ไม่มีอ่ะ
เจ้าอะไรครับ
ชอบไก่ย่างถ่าน
ชอบหงส์หรือชอบผี ผมชอบ ขอบคุณครับ พี่เตยกินอะไรอ่ะ หมวยกินยัง
กินอันนี้
วันแห่งความรัก
อร่อย อร่อย อันนี้อร่อยทุกคน
วางแต่บอกกินอย่างก็
น้องหัวค่ะ
กินหญ้าไหมคะ ยังไงนะ
พี่หนึ่งจะให้ฟางกินสปาเกตตี้โค้ก
หกไหมเมื่อกี้หกไหม
ไม่เหลือดูกระโปรงหนูสิกลายเป็นสีน้ำตาลแล้ว
<laughs> เอากินด้วย อร่อย สิบคะแนนให้เท่าไหร่ ขนาดอร่อยให้หนึ่ง
อาจจะอร่อยเพราะมีโค้ก
เราหิวหรือเปล่า
อยากเอาเมียมาเลยนะงานเนี้ยไม่อยากเอาเมียมาเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย อันนี้กับนมยาดมอย่างเดียว
<laughs>
อันนี้กับลูกขนมน้องกิน
อร่อยอ่ะ ขนม ขนมฟรี
បងនឹកពងនឹកស្រុកនឹងហើយមានអូនឲ្យបងគយគុណបើសិនអូនចិត្តទុនមកស្នេហ៍លក់ស្រា
เฮ้ย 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 ไปจ้า สาวๆไปจ้า
មុនចង់បដា
อารับกล้องไปค่ะ
ឆ្នាំថ្មីទៅទៅទេវតាតាមដូនតា
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแสง
ตัวน้อยครับกับมืด
เกิดเหตุการณ์สับสนนะคะตอนนี้
ว่าจะถึงกับมืดพอดี
ตอนนี้สับสนมาก อันนี้ถูกใช่ไหมคะฟัง
ไม่รู้
เออไม่รู้นะคะนี่คือไม่รู้
รถหายไปแล้วค่ะ
ถ้าเราบ่มีเน็ตน่ะ มันกระปุ้งไปพุ่นน่ะเชื่อก็
พอดีเลย
ถึงแล้วครับเพื่อนๆยังหลงเนอะเขาฟังเปิดแมปผิดไปเปิดชื่อ
ลงยังมืด โอ้ แล้วก็ทอดหนูก็ไม่มีใครช่วยหนูดูเลยขอร้องนี่ข้างล่างไม่มีใครช่วยหนูดูเลย
ไปถึงไม่มีสัญญาณอีกไปหลงในป่าเป็นชั่วโมง
กลับละ
ดวง <laughs> จะกลับบ้านละแต่ดวงอาทิตย์จะตกดินแล้วไปไปไป
กำลังจุดกำลังลอยเลย
ไปไป ถึงแล้วครับเป็นยังไงบ้าง
เย้วันนี้ก็
ได้ข่าว
ทดสอบทดสอบเส้นทางมากค่ะ
ได้ข่าวว่าหน้าซีด หลง
หลง
หาที่อะไรเด็กพวกนี้
คนเยอะมากเลยครับผมโอ้ เห็นไหม ดูรถจอดเต็มหมดเลย นี่งานอยู่ตรงนู้นนะฮะ
ส่วนเราพี่หนึ่งจ่ายให้ เย้
อ๋อบัตร
ทักทาย ห้องน้ำใกล้ฉัน ห้องน้ำใกล้ฉันด่วน
อยากถ่ายรูปด้วยกันอยากถ่ายรูปด้วยกัน อันนี้พี่หนึ่งซื้อให้ใช่ไหมคะ
ทำไงก่อน <laughs> ถ้าเราไม่หลงนี่แดดอย่างดีเลยเนี่ย
เขาถ่ายลูกลูกอยู่โอ้เขากาแฟพี่เปิด
<laughs> ขอโทษครับ <laughs>
ไม่รู้เหมือนกันนะ กี่คลิปกี่คลิปก็รอได้
นี่จะไปไหน
ฉี่ ห้องน้ำใกล้ฉันด่วน
ห้องน้ำใกล้ฉัน เอาเพื่อนเพื่อนไปไหนหมด เพื่อนเพื่อนไม่เข้าห้องน้ำ
ไปกันไปตรง
สวัสดีครับ ใช่ครับ บัตรหนูหายเหรอ
อืม
หาดีๆ
ไม่มีไม่รู้
ไหนบัตร
ไม่มีอ่ะ
บัตรหายเฉย
พี่หนึ่งเอาบัตรพี่มาหนูจะไปซื้อน้ำ
เอ้า หาดีๆหาดีๆ
ก็มันไม่มีอ่ะ
หนูนำต่อ
เออ
ไปไว้ทำไมห้องน้ำ
ไม่ไปฉี่เมื่อกี้ ตรงนู้นแม่ตรงนู้นก็มีนะ
ไหน ฮะ
อยากกินน้ำ
อุ้ยอาจจะคน
ไปกินน้ำ
อ่ะ
ถ้าตัวเองทำคูปองหาย อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวเราเห็นด้านหลังมันหรอกเหรอ เมื่อกี้มันไม่เห็นหน้าหมูอ่ะ หมูเด้ง ไหนแกะ
ไม่เห็นป้าย
เห็นป้าย ก็นึกว่ามีแกะเขาเก็บแล้วเขาเก็บหกโมง เขาหมวยแหละช้า ใช่ไหมหมวยพาหลง ไม่ใช่หลงทางนะ หลงเธอ <laughs> ฮะ มันมีน้ำอะไรบ้างอะ น้ำอะไรอะ น้ำมะพร้าวเหรอ ไม่รู้น้ำอะไรไม่รู้ ไม่รู้อ่ะคูปองต้องแลกนู่นหรือเปล่าอันนี้อันนี้น่าจะจ่ายสดหรือเปล่า อันนี้จ่ายสดหรือคูปอง
ไม่ ไม่รับเงินสดรับแต่สแกน
คูปองสามารถแลกเป็นแลกเป็นอาหารได้ใช่ไหมหรือว่าเป็นส่วนลด เป็นส่วนลดหรือว่าทั้งหมด หิวก็ไปกิน ดูถ่ายไม่ดูแสงเลย นี่นี่นี่ จะไปกินอะไร ไปกินอะไร
หนูแย่พี่หมวย
ทำไม
ภาษาเหนือวันนี้ขอเสนอคำว่า ตำส้ม
ไหน
ส้มตำอันไหนอันไหน
อันไหนตำส้มส้มตำมา
ไม่มีว่ะ แต่มีถั่วแระญี่ปุ่นนะแต่เราอยู่น่าน ที
<laughs>
่
ขนมจีนน้ำยากะทิ
Yes sir อ้าวตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
เอาหมดแล้ว
เอาปูปลาร้าพริกดิบครกปูปูปลาร้า น่ะก็ยอดไปหลงแล้วน่ะมันเริ่มจะกิน
อ่าเราเอาอะไรอีกคะ
โทษใครพาหลง
คอหมูย่าง เออหนูได้แหละเออหนูผิดเองหนูขอโทษ
ต้องมีคนหลงเราแหละ
ใช่
มีขายเสื้อผ้าด้วยนะครับ
กินอะไร
ส้มตำนั่นแหละ
โอเค ไม่สั่งให้เพิ่มแล้วนะ
น้ำส้มอันนี้ไม่อันนี้เราไม่
เอาอะไรดีอ่ะ
อ่ะอันนั้นอันนั้นออกกล้องไม่ได้
คันไหล อะไร เอาสไปซ์แก้วหนึ่งค่ะ
จะไปที่มันมีฟองเหรอ ไปไหน
ห้องน้ำ
อ๋อ
ตอนนี้เรากำลังรอข้าวนะคะ ไม่รู้ว่าจะกลับกี่โมงนะคะ คือ ตอนนี้ครอบครัวตามขนาดหนักเลยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราชิล
เกิดอะไรขึ้น
บ๊ายบาย
ซื้ออะไรกิน
ซื้อน้ำแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็รอข้าวไข่เจียวค่ะ
หิวข้าวเนี่ย
หิวข้าว
ตอนนี้หกโมงสี่สิบแล้วนะครับผม ยังไม่ได้กลับเลยนะฮะ รอกับข้าวที่น้องๆสั่งนะ ดูบรรยากาศ วันนี้ไม่ไม่ค่อยหนาวนะครับ จังหวัดน่าน หมูเด้ง หมูเด้ง นู่นหมูเด้ง นี่ โอ้ สวยสวย เหมือนตรงนู้นจะมี มีงานเลยอ่ะ ใช่ไหม ตรงนู้นเขาจัดอะไรอ่ะ ตรงนี้ก็มีที่ขายของนะครับ หมูเด้ง หมูเด้ง ตรงนู้นตรงนู้น ได้แล้ว ว้าว กับข้าวใครอ่ะ
ชิมอันนี้ อันนี้เติมปูปลาร้าหรือว่า
แลกไข่กันเนี่ยนะ
เตยไม่ใส่มะเขือเทศเหรอ
อร่อยไหม
อืม
อร่อยจริง
ไม่จกตา
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก ข้าวติดปาก อร่อยไหมครับ ดูท่ากินเถอะเอามาวางขา เดี๋ยวก็หก
ฮัลโหล ไม่ได้ยินหนูไหม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
กี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
วันนี้ทำไมแต่งตัวสวยอ่ะ
ถ่ายรูปมา
วันนี้มีเวลาน้อยนะครับตอนเช้าผมก็ซ้อมดนตรีเสร็จแล้วก็มาเที่ยวต่อแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทำงานต่ออีก กินเบียร์ไหม <laughs> ไม่มีชิดสักหน่อยเหรอ ขอแบบกินอร่อยที่สุดในโลกที่ไม่เคยกินมาก่อน <laughs>
ทำไมต้องเป็นหนูอ่ะ
ไฟมืด โอ้โห
เจอกันหน้าจะลองเลย ทำไมเราต้องมากินข้าวไกลขนาดนี้
กิน
การเป็นแฟนกันที่ดีอ่ะเราก็ไม่ควรพูดถึงเรื่องแฟนเก่าให้อีกคนนึงได้ยินเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากรู้แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงด้วยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากรู้อะไร
แล้วถ้าชีวิตสงบสุขเกินไป
ก็พูดแม่งเลย
<laughs> พุงออก
ไข่เจียวเค็ม
ที่นี่มีให้ร้องคาราโอเกะด้วยนะครับเขาจัดงานวันที่สามก็บอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษให้ร้องเพลงได้ ส่งตัวแทนไปร้องเพลง ส่งส่งตัวแทนมาร้องเพลงนะ
วันนี้ฝากมาร้องเพลง
ส่งตัวแทนมาร้องเพลงนะฮะ ป่วนจริงๆเลยแก๊งเรา นู่นนู่นนู่น
หากเธอไม่ช่วย ขอเสียงปรบมือค่ะ คงเธอก็ไม่ เป็นเดิม ชีวิตต้องผจญพายุฝนและภัยพา ใจบางบางมันแบกทางไม่ไหว มือจับมือใจแอบใจคิดเธอ น้อยลงไปไม่ต้องรักเธอเชื่อในรักที่ค่า ขอให้เหมือนเดิมขอบคุณค่ะ ขอให้เหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ
หมดเวลาสนุกแล้ว
แต่ก่อนตามหาสมาชิกก่อนหายไปไหนหมดไม่รู้
อยากเล่นชิงช้าก่อนหน้านี้เด็กมันเล่นไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
โอ้ไปแย่งเด็กเล่นชิงช้า จะกลับบ้านแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ถีบหน้าพี่เลยเหรอ
ได้เหรอ
โอ้ ตีลังกาให้ดูหน่อยโอ้ย
ตีบอได้
เป็นอันนาติ
วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับผม ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย เกือบชน
หนูอยากขึ้นไปนั่งตรงนี้อ่ะ มันจะขึ้นได้
ไม่ได้ไม่ได้เขาห้ามขึ้น จะตกลงมาเนี่ย
มันไม่มีป้ายเขียนว่าห้าม
ไม่ได้มาขึ้นนะ มันตัวผีเลยออก
อย่าตามข้ามา
ใครเนี่ยใครตามมาเนี่ย โอ้ยตกใจ เราวิ่งตาม ป้างใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
วิ่งทำไมเนี่ย หายใจไม่ทันเลย
เจ้าชายอย่าตามข้ามา
เขาอยู่ไหนแล้วเขาตามเราไม่ทันแล้วเราวิ่ง รถจอดไหนอีกทีนึง ประเด็นคือเอาบัตรไปหายไหน
เจอแล้วอยู่ในกระเป๋า
ไฟนี้ดีดี <laughs> ไม่มีเพลงก็เต้นได้ อะไรวะ
หน้ามืด
หน้ามืดหน้ามืดอะไร รถจอดไหนเนี่ย
นู่น อย่านู่น